สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เจนนี่ รัชนก เจอบูลลี่แรง โพสต์ภาพนุ่งบิกินี่อวดหุ่นอวบอึ๋ม แต่โดนไล่ไปลดพุง ซัมเมอร์นี้หนีร้อนไปเที่ยวทะเลกับสามี ทำเอาทะเลเดือดเป็นไฟสำหรับนักร้องสาวเจนนี่ รัชนก สุวรรณเกตุ ควงยิว ฉัตรมงคล ไปล่องเรือสวีทกันอย่างเต็มที่ เมื่อได้พักจากการเลี้ยงลูก งานนี้จัดชุดบิกินี่สุดแซ่บ อวดหุ่นอวบอึ๋ม พร้อมโพสต์รูปคู่อวดหวานกับสามี ขณะเดียวกันเจนนี่ได้โพสต์รูปอวดหวานพร้อมแคปชั่น สามีพามาเติมพลังบวก แค่อวบไม่ได้อ้วน สารอาหารครบถ้วน น่ากินจะตาย จากนั้นไม่นานก็เกิดดราม่าในไอจี เมื่อมีชาวเน็ตเข้ามาบูลลี่ว่า โห ตัวใหญ่มาก ผอมหน่อยแม่ เจนนี่ลดหุ่นด่วนๆ ทำไมพี่อ้วนขึ้นคะ เรียกว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูเป็นดราม่าไปเสียหมด แต่ก็ยังดีมีแฟนคลับส่วนหนึ่งเข้ามาปกป้องซัพพอร์ตอย่างเหนียว ต่างคอมเมนต์ชมว่าหุ่นเจนนี่เป็นหุ่นธรรมชาติที่คนส่วนมากมีกันค่ะ เขาไม่ได้อ้วน มองดีๆ เขาอวบธรรมชาติของคนค่ะ เขามีเงินซื้อกิน มีความสุขในแบบของเขา เราควรยินดีค่ะ จะหุ่นแบบไหนก็สวยค่ะ หมดยุคบูลลี่กันแล้วค่ะ ใครที่แซะหุ่นเขาอย่างนั้นอย่างนี้ หัดมีทัศนคติดีๆ บ้างนะคะ คนแบบนี้ท็อกซิกสุดๆ จริงนะ เราก็ชอบผู้หญิงอวบๆ ดูแล้วสบายตา ไม่แห้งเหี่ยว ยิ่งอ้วนยิ่งงานเพียบ ผู้ชายส่วนใหญ่ชอบนะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ
หากเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ